สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Copy Trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ Trade Breakdown EP ที่ 18 กันแล้วนะครับ Trade Breakdown EP นี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าผมมีจังหวะเทรดกับพี่ๆนักเรียนในกลุ่มเนี่ยตรงไหนบ้างโอเคไหมครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกราฟมานิดนึงก่อนแล้วกันนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะพี่ๆถ้าเราจำกันได้นะครับผมพาวางแผนหรือว่าพาดูกราฟทองคำเนี่ยในคลิปที่ผ่านมานั่นเองนะครับซึ่งแผนของเรานะครับถ้า time frame 4 ชั่วโมงเนาะจะมีประมาณตรงนี้ 1 โซนนะครับมีประมาณแถวๆนี้อีก 1 โซนนะครับนี่คือแผนสำหรับคนที่อยาก buy แบบ safe safe คลิปวิดีโอนี้นะครับ Copy Trade ขอขอบคุณ Pepperstone นะครับ Best Broker ในปี 2024 นะครับ Pepperstone นะครับก่อตั้งขึ้นในปี 2010 และเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับจนกลายมาเป็นเบอร์หนึ่งของโบรกเกอร์ในด้าน CFD ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับได้รับใบอนุญาตจาก Top License มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น ASIC FCA SCB รวมไปถึงตัวอื่นๆอีกด้วย Pepperstone นะครับมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเทรดมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Forex ทองคำสินค้าโภคภัณฑ์ดัชนี หุ้น CFD พันธบัตรรัฐบาลรวมไปถึงคริปโตเคอเรนซีอีกด้วยนะครับที่สำคัญ spread ทองคำเนี่ยต่ำมากๆเลยนะครับพี่ๆอยู่ที่ 5 จุดถึง 15 จุดเท่านั้นเอง Pepperstone นะครับยังสามารถเทรดได้หลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น MT4 MT5 TradingView นะครับ Pepperstone App รวมไปถึง cTrader อีกด้วยนะครับวิธีการฝากถอนเองก็ง่ายมากๆนะครับสามารถทำได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับแต่ช่องทางที่ผมแนะนำที่สุดจะเป็นในช่องทางของ QR Code นั่นเองนะครับเพราะว่าฝากเนี่ยเข้าทันทีเลยนะครับส่วนการถอนเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับถ้าสมมุติว่าเราถอนก่อนเที่ยงวันเนี่ยมีโอกาสได้รับเงินภายในวันอีกด้วย ในส่วนของการติดต่อ support นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับพี่ๆเพราะว่า Pepperstone นะครับเขามี support ไทยคอยให้บริการอยู่นะครับวันทำการจะเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะเวลาอยู่ที่ 9 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกานั่นเองนะครับส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับจะมีเวลาทำการอยู่ที่ 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะครับด้านการติดต่อ support นะครับพี่ๆสามารถเลือกได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Live Chat นะครับจากทางเว็บไซต์เนาะหรือว่าจะเป็น Facebook อีเมลเบอร์โทรนะครับหรือจะเป็น Line Official ก็ได้ ช่องทางที่ผมแนะนำมากที่สุดนะครับจะเป็นในส่วนของ Line Official นั่นเองนะครับเพราะว่าใน Line Official นะครับพี่ๆเขาจะมีการอัปเดตข่าวสารประจำวันให้อีกด้วยนะครับข่าวไหนสำคัญสำคัญเราสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถติดต่อ support ได้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากทดลองใช้ Broker Pepperstone นะครับสามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนติดขัดนะครับสามารถแอด Line Official ตรงนี้ไว้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผมยังไงผมฝาก Broker Pepperstone ไว้ด้วยละกันนะครับขอบคุณครับ นะครับนี่คือแผนสำหรับคนที่อยาก buy แบบ safe safe นะครับแต่ว่าผมก็มีแผนที่คนพร้อมเสี่ยงเนี่ยสามารถเล่นได้ด้วยนะครับก็คือการที่เข้าไปเล่นใน M15 ตรงนี้นั่นเองนะครับทำไมผมถึงให้แผนใน M15 ตรงนี้ไว้เนาะเพราะอย่างที่บอกนะครับถ้าเราเข้าไป M15 พี่ๆเราจะเห็นนะครับว่าภาพรวมของ M15 ตอนนี้ครับเขาเหมือนอยากกลับไปขึ้นแล้วนะครับมีการสะบัดลงนะครับมีการเบรกขึ้นไป นะครับภาพรวมเขาเหมือนอยากกลับไปขึ้นแล้วนั่นเองนะครับแล้วย้อนกลับลงมาเนี่ยถ้าเราอยากจะ buy นะครับก็จะมีโซนนี้ดูดีอยู่โซนหนึ่ง นะครับถ้าใครจะ buy ก็จะมีโซนนี้ที่ดูดีอยู่นะครับแต่ราคาเนี่ยครับพี่ๆเข้ามาวันศุกร์ที่6เนาะมันเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นู้นละนะครับผมเองก็เลยตัดสินใจว่ายังไม่เทรดนั่นเองนะครับแล้วก็ให้แผนไว้ว่าวันจันทร์นะครับถ้าเขาย้อนกลับลงมาแถวๆนี้ นะครับเราก็ค่อยหา buy ตรงนี้ขึ้นไปเนาะแผนนี้เป็นแผนที่ผมให้ไว้กับพี่ๆนักเรียนในกลุ่มนะครับหน้าตาของแผนจะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ให้แผนประมาณนี้ไปเนาะถ้าลงมาก็หา buy กลับขึ้นไปได้นะครับหลังจากนั้นนะครับพอเปิดวันจันทร์มาปุ๊บกลับมาดูกราฟจริงกันเนาะ เปิดวันจันทร์มาปุ๊บนะครับราคาเนี่ยก็ได้มีการย้อนกลับลงมานะครับมีการย้อนกลับลงมาจนถึงโซนนี้นะครับบางคนเนี่ยอาจจะ สงสัยแล้วกันนะครับว่ามันยังไม่เกิด CHoCH เลยหรือยังไม่มี CHoCH เลยอะไรเงี้ยนะครับทำไมผมถึงกล้าที่จะหา buy ตรงนี้ไปก่อนแล้วด้วยนะครับตรงนี้จะมีบอกแบบละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะในคอร์สเรียนนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็เลยได้หา buy ตรงนี้ไปนะพี่ๆโอเคไหมครับซึ่งไม้ตรงเนี้ยครับเป็นไม้ที่ ผมไม่ได้มาบอกใน YouTube ใช่ไหม ตรงนี้มันไม่ทันแล้วนะครับแต่ไม้ใน YouTube ในคลิปที่ผ่านมาของเรานะครับก็คือแผนนี้ใช่ไหมครับที่ผมบอกว่าถ้าเบรกตรงนี้ไปได้ นะครับสร้างโซนดูดีไว้เบรกขึ้นไปย้อนลงมาเราก็ค่อยหา buy ขึ้นไปประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะซึ่งหลายๆคนก็ได้กันมานะครับเพราะว่ากราฟมันฟอร์มตัวแบบนี้จริงๆนะครับเราลองมาดูกันนะครับหลังจากที่เบรกไปได้แล้วใช่ไหมครับพี่ๆหลังจากที่เบรกตรงนี้ไปได้แล้ว นะครับย้อนกลับลงมานะครับก็มีโซนดูดีประมาณโซนนี้นั่นเอง นะครับลงมาเนี่ยเราก็หา buy โซนเนี้ยกลับขึ้นไปได้นะครับอันนี้ก็คือไม้ที่2เนาะผมก็เข้ามาพร้อมกับพี่ๆทุกคนนั่นแหละนะครับเพราะเราแผนเดียวกันตรงนี้เนาะ แล้วก็หา buy ตรงนี้กลับขึ้นไปนะครับแต่ไม้เนี่ยครับเป็นไม้ทุนดีใช่ไหมครับผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะเอามาปิดตรงนี้นะครับถ้าได้ขึ้นมาเนี่ยผมจะเอามาปิดตรงนี้เนาะจริงๆถ้าเราเข้าเต็มโซนนะครับ RR มันจะอยู่ประมาณ 4.6 นะครับอยู่ประมาณ 4.6 แต่ตอนนั้นราคาที่ผมเปิดมาเจอน่าจะเป็นแถวแถว 2488.5 นะครับ 2488.5 แถวแถวนี้เนาะที่ผมได้มาเดี๋ยวผมขึ้นรูปออเดอร์ไว้ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับต่อมานะครับหลังจากที่ราคามารับโซนนี้เราขึ้นไปนะครับแล้วก็สามารถลุ้น TP ไปข้างบนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ไม้เนี่ยครับเป็นไม้ที่ทุนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะแล้วผมเห็นการที่มันเหมือน reject ตรงนี้กลับมานะผมเองก็ค่อนข้างเสียวๆเหมือนกันนะครับค่อนข้างเสียวๆเหมือนกันเนาะผมเลยหาจังหวะปิดไปก่อนนะครับถ้าจำไม่ผิดประมาณ 4R นะจุดปิดผมอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวลองดูกราฟอีกนิดนึง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแถวแถวนี้หรือเปล่านะครับน่าจะเป็นแถวแถวนี้เนาะประมาณ 4R ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ราคาเนี่ยเขาก็ได้มีการวิ่งขึ้นไปต่อ นะครับ วิ่งขึ้นไปต่อเนาะแต่ผมเองก็ไม่ทำอะไรแล้วนะ ลงมาผมเองก็ไม่กล้าหา buy อะไรแล้วนะครับ เพราะว่ามันกลับมาแบบสะบัดมาพี่ๆมันจะค่อนข้างน่ากลัวนะแบบเนี้ย นะครับ ผมเองก็ไม่อยากเข้าไปเสี่ยงแล้วนะครับ ก็คือลุ้นไม้ล่างขึ้นไปพอละ นะครับ หลังจากไม้ล่างนะครับขึ้นมา TP นะครับ ก็เก็บตรงนี้ไปเนาะผลรวมที่ผมได้มาแถวๆนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับ6บวก3ก็ประมาณ 9R แล้วกันนะครับ ประมาณ 9R นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมทำอะไรต่อ พี่ๆในกลุ่ม Discord ฟรีของเรานะครับ ก็มีทักถามมาเหมือนกันนะครับว่าตรงเนี้ยครับแบบมันมองเป็นขาลงแล้วได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับ มองเป็น BOS แล้วก็เป็น CHoCH แล้วได้ไหมขึ้นมาเนี่ยทำไมผมถึงไม่มอง sell นะครับ ขึ้นมาเนี่ยทำไมผมถึงไม่มอง sell นะครับ เพราะว่าก่อนถึงโซนนี้นะครับ มันยังไม่มี liquidity มาก่อนนั่นเอง นะครับ พวกนี้ไม่ใช่เลยนะ ถูกไหมครับ ถ้า liquidity ต้องอยู่ฝั่งเดียวกับ order block เนาะ นะครับพอมันไม่มีเนี่ยผมก็ไม่หา sell นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือภาพรวมใน time frame ใหญ่ ถ้าเรากลับไปดูที่ time frame 4 ชั่วโมงอะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นเทรนขึ้นใช่ไหม นะครับ มันเป็นเทรนขึ้นแล้วตรงนี้เกิดอะไรนะครับ ที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วเนาะใครยังไม่ได้ดูลองไปดูก่อนได้นะครับ ผมบอกว่าแถวๆเนี้ยมันเป็น sideway ละนะครับ แล้ว sideway ออกข้างนานๆพวกเนี้ยพี่ๆมันใกล้ที่จะระเบิดแล้วนะครับ มันใกล้ที่จะระเบิดแล้ว ผมคาดไว้แล้วเนาะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสที่จะเอาเบรกแล้วนะครับ ส่วนทิศทางยังไงผมก็เชียร์ขึ้นเนาะ <laughs> ยังไงผมก็เชียร์ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าสัปดาห์นี้เนี่ยผมไม่อยากหา sell เลยอะนะครับ ผมไม่อยากหา sell เลย ผมจะหา buy ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาเนาะว่าทำไมผมถึงเล่น buy ขึ้นไปนะครับ หลังจากที่มาชนโซนนี้บางคนถ้าได้ sell ลงมาก็อาจจะได้เงินอยู่นะครับ เพราะว่ามันติดแล้วก็มี reject กลับลงมาเนาะแต่ว่าลงมาไม่เบรกนะครับ ลงมาไม่เบรกตรงนี้ก็เลยกลับขึ้นไปต่อได้ นะครับ เห็นภาพแล้วเนาะว่าตอนนี้ครับทิศทางมันอยากขึ้นต่อ นะครับ ทิศทางมันอยากขึ้นต่อนะ เพราะฉะนั้นนะครับวันที่มีข่าว CPI นะครับ ผมก็เลยชวนพี่ๆในกลุ่มนักเรียนเนาะ meeting Zoom กันนั่นเองนะครับ เรามาหาแผนเทรด CPI พร้อมกันนะครับ ซึ่งแผนที่ผมวางไว้นะครับ ก็คือเป็นการหา buy ที่โซนบริเวณตรงนี้นั่นเอง นะครับพวกเราได้มีการหา buy บริเวณโซนนี้ขึ้นไปนะครับ ก่อนที่จะเกิดข่าว CPI นะพี่ๆมันก็วิ่งอย่างเงี้ยนะครับ วิ่งไปวิ่งมาไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอข่าวประกาศออกมาปุ๊บเนาะผมเห็น setup แล้วนะครับว่า 1 เรามี order block ดูดีอยู่โซนนี้นะครับ 2 เรามี liquidity trend line ให้กินอยู่ตรงนี้นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นย้อนกลับลงมาเนี่ยเราก็หา buy โซนเนี้ยกลับขึ้นไปได้นะครับแล้วถ้าโซนที่เรารออ่ะพี่ๆถ้ามันโซนใหญ่ๆแบบเนี้ยนะครับส่วนมากนะมันจะชอบถึง 50% นะครับใครงกงกหน่อยก็รอเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับหรือใครอยาก save รอ confirm อะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ข่าวมันไวนะผมก็เลยมองว่าถ้ามาถึงปุ๊บเนี่ยผมไม่รอละนะครับคือเราหา buy กลับขึ้นไปเลย pending ไปเลย นะครับ โอเคไหมครับตรงนี้ก็คือไม้ที่3ของสัปดาห์ที่แล้วเนาะคือผมก็อาจจะไม่ได้เทรดทุกวันนะพี่ๆนะครับรอ setup แล้วกันนะครับวันไหนเข้า setup เราก็ค่อยหา buy กลับขึ้นไปนะครับวันไหนไม่เข้าเราก็ไม่เทรดนะครับเพราะเนี่ยก็คือทิ้งไปเลยนะครับแถวๆช่วงเนี้ยผมไม่จำเป็นต้องเทรดเนาะเพราะว่าเปิดมาจันทร์อังคารเนี่ยเหมือนผมก็ได้ไปประมาณ 9R 10R ตรงนี้ละนะครับค่อนข้าง happy แล้วนะไม่จำเป็นต้องรีบแล้วนะครับ ประมาณนี้นั่นเองนะครับหลังจากได้ buy ตรงนี้กลับขึ้นไปนะครับเราก็มีการหาจังหวะเติมไม้เพิ่มไปด้วยนะครับก็คือใน time frame 5 นาทีนั่นเอง นะครับ5 นาทีถ้าเราเข้ามาดูครับพี่ๆมันเกิดการเบรกแง่งแรกตรงนี้ขึ้นไปได้เนาะ นะครับมันเกิดการเบรกแง่งแรกตรงนี้ขึ้นไปได้มองเป็น CHoCH เลยนะครับชนโซนปุ๊บเบรกแง่งแรกปุ๊บผมมอง CHoCH เลยนะครับย้อนกลับลงมาเนี่ยคือเราสามารถหา buy กลับขึ้นไปได้เลยนะครับโซนดูดีก็จะมี1โซนตรงนี้กับอีก1โซนตรงนี้นั่นเอง นะครับถ้าน้องย้อนกลับลงมาเนี่ยผมมองว่าก็มีโอกาสเป็นการลงมาเพื่อขึ้นต่อนะครับ setup ก็คล้ายๆเดิมเลยนะครับชนโซน สร้าง order block ไว้นะครับมี liquidity ก่อนถึงโซนไว้พวกนี้ นะครับคือ setup ประมาณนี้ก็สามารถเทรดได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องรู้เยอะไปกว่านี้แล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้ <laughs> นะครับมันก็อาจจะประมาณนี้เนาะนิดนึงนะครับลงมาเราก็อาจจะหา buy กลับขึ้นไปได้ นะครับ ตรงนี้ลุ้นขึ้นไปนะครับ TP ตรงไหนเดี๋ยวไปหากันนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ครับผมมีไม้ทุนดีตรงนี้1ไม้เนาะไอ้ไม้ตรงเนี้ยเป็นไม้ที่ทุนดีเท่าด้านล่างหรือเปล่าก็ไม่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมเลยตัดสินใจแบ่งเก็บตรงนี้ไปก่อน นะครับถ้าขึ้นมาถึงตรงนี้เราก็แบ่งเก็บได้หรือใครจะปิดหมดเลยก็ได้นะครับเอาสบายใจนั่นเอง นะครับหรือใครจะแบ่งเก็บแบ่งลุ้นไป TP ข้างบนก็ได้นะครับข้างบนเนี่ย TP ที่ผมเล็งก็คือตรงนี้ นะครับตรงนี้เราเองก็ได้มีการคุยกันในกลุ่มเนาะว่าถ้าราคานะครับมันสามารถเบรกแถวแถวประมาณเนี่ยครับแถวแถว24พวกเนี้ยขึ้นไปได้เนี่ยผมมองว่าไอ้พวกเนี้ยไม่น่ารอดแล้วนะเพราะว่ามันเหมือนเป็น liquidity trend line ด้วย นะครับเป็นทั้ง liquidity trend line นะครับแล้วก็เป็นทั้งอะไรอีกนะพี่ๆลองดูนะครับตรงนี้เป็นทั้ง equal high ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าถ้าได้ไม้ขึ้นมาเนี่ยใครอยากลุ้นเอาเยอะก็สามารถทำได้แต่ต้องลุ้นให้เบรก24 ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ โอเคนะครับต่อมากราฟก็วิ่งไปตามระบบนะครับกราฟก็วิ่งไปตามระบบเนาะเราก็สามารถแบ่งเก็บแบ่งลุ้นตรงนี้ไปได้ นะครับนี่คือการหา buy ล้วนๆเลยนะครับ สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาของผมนะซึ่งก็ ค่อนข้างพอใจแล้วนะครับแต่พอเห็นกราฟมันไปปัจจุบันเนี่ยพี่ๆมันก็ค่อนข้าง คิดถึงไม้เก่าเหมือนกันนะครับไปไกลเลยเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าจบแผนตรงนี้ไปค่อนข้าง happy แล้วนะครับทั้งหมด4ไม้ตรงนี้ถ้าเรารวมกันแล้ว นะครับผมจะมีอยู่ประมาณเท่าไหร่อันนี้ตีว่า9แล้วกัน นะครับ9บวก8นะครับบวก4เนาะ ก็เป็น เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมลองคิดให้ บวก9บวก8บวก4นะครับ18 19 20 21เนาะประมาณ21นะครับแต่ผมเองก็มีลบไปไม้หนึ่งด้วย นะครับบวก21แล้วก็ลบไป1ไม้ นะครับไม้ที่ลบผมอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นะครับไม้ที่ลบของผมอยู่ตรงนี้นะพี่ๆตรงนี้นะครับ ถ้าเราเข้ามาดูตอนแรกอะครับที่ราคาถึงโซนใช่ไหมครับแล้วมันเป็นช่วงของ ดึกๆค่ำๆแล้วเนี่ยนะครับหรือว่าช่วงของนิวยอร์กแล้วเนี่ยนะครับผมเองมักจะเข้ามาดูใน M1 ด้วยสิ่งที่ผมเห็นมันทำไว้ใน M1 เนาะก็คือมันเบรกแง่งแรกตรงนี้ขึ้นไปแล้วนะครับผมเองก็มองว่าตรงนี้เป็น CHoCH เลยนะครับย้อนกลับลงมาเนี่ยเราก็หา buy กลับขึ้นไปได้นะครับ buy โซนไหนที่ผมเล่นไปน่าจะเป็นแถวๆนี้ นะครับ ผมเติมไม้ตรงนี้เพิ่มไปเนาะเพื่อลุ้นให้มันกลับขึ้นไปนะครับปรากฏว่ามันลงมานะครับตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าโดนไปก่อน-1นั่นเองนะครับหลังจากตรงนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วแหละ นะครับหลังจากตรงนี้ก็ไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่าเวลาผมแพ้แล้วเนี่ยผมจะเล่นให้มันช้าลงหรือว่า safe ขึ้นนั่นเองนะครับจากที่ผมเล่น M1 นะครับผมก็อาจจะปรับไปเป็น M5 เนาะซึ่งก็คือตรงนี้นะครับคือตรงนี้เลย นะครับคร่าวๆประมาณนี้เนาะหวังว่าพี่ๆจะได้ไอเดียนะจากการที่ผมพามาดูเทรด recap หรือว่าเทรด breakdown สัปดาห์ที่ผ่านมาตรงนี้นั่นเองนะครับผลรวมคร่าวๆประมาณ 20R ก็ถือว่ารับได้แล้วนะครับแล้วสำหรับสัปดาห์หน้าล่ะนะครับหลายๆคนอาจจะอยากรู้ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเทรดยังไงได้บ้างนะครับผมพามาดูนิดนึงแล้วกันนะครับสัปดาห์หน้าถ้าเราดูปัจจุบันเนี่ยครับ time frame 4 ชั่วโมงเนาะมันเป็นขาขึ้นไปเลยอ่ะพี่ๆมันหลุดพักตัวไปแล้ว นะครับมันติดเทรนขึ้นไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้น มันจะเทรดช่วงเทรนเนี่ยครับถ้าเราจะรอให้แบบโอ้ย้อนลงมานี่ก่อนแล้วค่อย buy เนี่ยผมว่าพี่ไม่ได้เทรดสักที นะครับผมว่าพี่อาจจะมันอาจจะได้เทรดแหละแต่ไม่ใช่วันจันทร์อังคารพุธอะไรแถวๆนี้แน่ๆผมว่า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยาก รีบเล่นนะครับถ้าใครอยากรีบเล่นหรือว่าอยากตามเทรนขึ้นไปเนี่ยต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือมันติดเทรนขึ้นไปอยู่ใช่ไหมครับ มันติดเทรนขึ้นไปอยู่ถ้าพี่จะมารอเทรด H4 เนี่ยมันจะไม่ได้เทรดนะครับเพราะฉะนั้นลองไปดู M15 ก็ได้นะครับว่า M15 มีจังหวะไหนให้เทรดได้บ้าง นะครับถ้าเราเข้ามาแล้วนะครับ M15 ตรงนี้เราจะมีโครงสร้างอยู่ตรงนี้1โครงสร้างเนาะก็คือ swing BOS ตรงนี้ขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับลงมาเอาปลอดภัยหน่อยก็รอตรงนี้แล้วกัน นะครับเอาปลอดภัยหน่อยพี่ๆก็สามารถรอ buy แถวๆนี้ก็ได้ นะครับ อีก1,000 จุดย้อนลงมาหา buy ขึ้นไปแบบนี้ก็ได้ นะครับโอเคไหม ก็ลองดูนะครับสักไม้หนึ่งแต่ถ้าโซนนี้แพ้เนี่ยนะครับมันก็จะหลุดโครงสร้างแล้วเนาะก็จะเล่นยากละนะครับซึ่งตรงนี้ผม ไว้อัปเดตให้ใน Discord อีกทีแล้วกันนะถ้าผมมีแผนที่มันชัดๆและดูแบบปลอดภัยแล้วกัน นะครับแต่ถ้าแผนไหนเสี่ยงอะไรเงี้ยผมคิดว่า เราไม่เทรดดีกว่านะครับเราไม่เทรดดีกว่าเนาะถ้าใครอยากลุ้นอยากเล่นจริงๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันจันทร์อังคารที่จะถึงนี้แล้วกันนะครับผมโอเคไหมครับพี่ๆทุกคนคลิปวิดีโอนี้ยังไงผมก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์เราด้วยนะครับของ Pepperstone นะครับโบรกเกอร์ที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานเลยเนาะพี่ๆถ้าใครยังไม่เคยใช้หรือยังไม่เคยทดลองใช้เนี่ยก็สามารถคลิกเปิดบัญชีที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับบอกเลยว่าฝากถอนเร็วสเปซต่ำความน่าเชื่อถือสูงนะครับตรงนี้ใครยังไม่ได้ลองสามารถเปิดบัญชีด้านล่างทดลองใช้ดูได้นะครับหรือใครที่ยังไม่ได้แอดไลน์ของ Pepperstone นะครับก็สามารถ แอดไลน์ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ Pepperstone เนี่ยเขาจะมีข่าวสารอัปเดตประจำวันให้นะครับแล้วก็สามารถติดต่อ support ผ่าน Line Official ได้แล้วด้วยนะครับผมโอเคไหมครับพี่ๆทุกคนถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ